ครับ เอฟ ซี ครับ นะก็เผอิญว่านะครับมันมีคนมาบุกรุกที่แต่ว่า ก็ให้อภัยอยู่นะครับเพราะว่าเขามาหว่านข้าวให้กิน ก็เลยแจ้งสิทธิ์ว่าเฮ้ยที่ตรงนี้มันมีเจ้าของอยู่นะ นะครับคืนนี้นะครับก็ทั้งอาทิตย์นี้แหละ นะครับเดี๋ยวผมจะมานอนปักหลักที่นี่ นะครับ เพื่อที่จะมารอดูว่าใครมาบุกรุก นะและผมก็จะใช้อำนาจ ในการป้องกันสิทธิ์ของผม โดยชอบด้วยกฎหมาย แม้ว่าการป้องกันสิทธินั้น ด้วยสถานการณ์ นะครับมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของชีวิต นะ เกียรติของผมมันหยามได้นะ แต่ว่า เกียรติของผมนั้นมัน ฆ่าได้อะนะแต่หยามไม่ได้ผมก็จะบอกอย่างนี้นะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะผมจะนอนตรงนี้และคืนนี้ผมก็จะมานะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเรื่อยๆ และไอ้ตัวไหนมันกล้ามาเข้ามาที่ของผมผมบอกแล้วออกสื่อเรียบร้อยนะผมหวงกั้นไม่ให้ใครเข้ามา ในส่วนของผม นะครับก็ในส่วนของคนอื่นใครจะเข้าก็เข้าไปเนาะ แต่ผมมันมี เป็นเจ้าของร่วมที่นี่อ่ะเออ ก็ง่ายๆดีกว่าเออทำให้มันเหมือนคนมีความรู้นะ เออ เออทำอะไรโห มัน สติปัญญาไม่มี เออ ทำแบบมันเหมือนคนมีความรู้อ่ะ คุณจะใช้อะไรคุณก็ต้องดูว่ามันทำได้ไหม นะ คุณจะมาทำที่นาในกรรมสิทธิ์ร่วมโดยไม่บอกไม่แจ้งข่าวคนอื่นเขามันทำได้ไหม นะ ทำแบบคนมีความรู้นะมันจะพากันลงเหวหมด แต่ผมจะบอกคุณนะเกียรติของผมนะ ผมรักษาเสมอชีวิตนะ ฆ่าได้หยาบไม่ได้ตายกูก็ยอมนะ และอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ผมจะนอนอยู่ที่นี่นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ นะฝากดูหน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้ยผู้ใดมาสร้างดีตายเนาะหาปลูกเขากันกินเอา <laughs> เอาครับนะ เอฟ ซี เดี๋ยวคืนนี้ละเดี๋ยวจะมาปักหลักที่นี่ครับ